หรือว่าคู่นี้อาจจะไม่สมหวังกันแล้วเพราะถ้าคาฟก้าไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้นั่นก็แปลว่าโอกาสที่คาฟก้าจะได้รักกับมินะแต่งงานกับมินะและสมหวังกับมินะนั้นมันก็น้อยลงไปทุกทีนั่นแหละครับถ้าคาฟก้ากลายเป็นไคจูไปตลอดกาลแล้วไคจูคาฟก้านั้นเนี่ยจะไปแต่งงานกับมินะได้ยังไงล่ะซึ่งถ้าเกิดว่าคาฟก้าและมินะไม่สมหวังในความรักกันเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะแต่ครั้นี้ลึกๆผมก็เชื่อว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันคงไม่ได้จบแบบ dark หรือว่าไม่ได้จบแบบขัดใจแฟนๆนะครับเขาคงจะมีวิธีหาทางลงสวยๆให้กับเรื่องความรักระหว่างมินะและคาฟก้าได้ครับสำหรับตัวผู้แต่งเองนะคือสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการ์ตูนแนวเนี่ยมีวิทยาการที่ก้าวหน้ามีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าครับส่วนไอ้พวกสปีชีส์ไคจูเนี่ยครับมันก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการมีการกลายพันธุ์กระทันหันจนกลายเป็นไคจูครับคือภาพรวมของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกแนวแบบมีความเป็นวิทยาศาสตร์มีความเป็นเทคโนโลยีมีความเป็นวิทยาการที่ก้าวหน้าอะไรประมาณนั้นครับถ้าจะหาทางลงสวยๆเนี่ยในท้ายที่สุดก็อาจจะมีการหาทางรักษาเยียวยาคาฟก้าให้กลับมาเป็นคนเหมือนดังเดิมก็เป็นได้ครับอาจจะมีการหาทางช่วยคาฟก้าให้กลับมาเป็นมนุษย์ได้ด้วยวิธีใดด้วยวิธีหนึ่งอะไรแบบนี้ครับคือถ้ามองในเรื่องของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยณเวลานี้ณตอนนี้เนี่ยอาจจะหาทางให้คาฟก้ากลับมาเป็นมนุษย์แบบปัจจุบันทันด่วนไม่ได้นะผมหลังจากจบศึกครับแต่ถ้าเกิดว่าให้ระยะเวลาผ่านไปสัก5ปีหรือ10ปีเป็นต้นอย่างนี้นะครับเมื่อวิทยาการมันก้าวหน้ามากขึ้นพลังวิทยาศาสตร์ล้ำหน้ามากขึ้นครับมันก็น่าจะหาทางรักษาคาฟก้าได้ทำให้คาฟก้าเนี่ยครับกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนดังเดิมได้นั่นเองนะผมคิดไว้ประมาณนั้นนะเมื่อคาฟก้าสามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้ดังเดิมครับก็จะทำให้คาฟก้าเนี่ยครับสามารถครองรักกับมินะได้แต่งงานกับมินะได้แล้วก็จบสวยๆอะไรกันไปครับสำหรับความรักของพระเอกนางเอกคู่นี้นะอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราเชียร์แล้วก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นครับแต่ถ้าท้ายที่สุดครับคาฟก้าไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้จริงๆก็ตัวใครตัวมันนะผม <laughs> มันก็คงจะเป็นตอนจบที่คงขัดใจแฟนๆประมาณนึงนะผมถ้าเกิดว่าคาฟก้าไม่ได้ครองรักกับมินะขึ้นมาจริงๆนะครับ <laughs> ยอกแหม่ก็บอกอยู่ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันคงไม่จบแบบขัดใจแฟนๆนะผมคิดไว้อีกแนวทางหนึ่งครับนั่นก็คือคิดไว้แบบโลกสวยสุดๆครับต่อให้คาฟก้ากลายเป็นไคจูครับแต่ถ้ามินะเนี่ยรักคาฟก้าจริงๆปิ๊งคาฟก้าจริงๆครับไม่ว่าคาฟก้าจะอยู่ในร่างไคจูหรือว่าคาฟก้าจะอยู่ในร่างมนุษย์ครับตัวมินะนั้นก็จะรักคาฟก้าตลอดไปรู้สึกดีกับคาฟก้าตลอดไปสองคนนี้เนี่ยก็จะยืนเคียงข้างกันตลอดไปอะไรประมาณนั้นก็ได้ครับอันนี้นี่คือคิดแบบโลกสวยกันแบบสุดๆนะ <laughs> เรียกว่าเป็นความรู้สึกดีของกันและกันนะครับผมระหว่าง2สปีชีส์นะครับก้าในร่างไคจูแล้วก็มินะในร่างมนุษย์อะไรประมาณนั้นนะซึ่งถ้าออกมาเป็นแบบนี้ครับก็อาจจะเป็นการจบแบบโลกสวยแล้วก็ happy ending ได้อีกหนึ่งทางได้อีกหนึ่งรูปแบบเหมือนกันนะแต่ก็ได้แล้วครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของเรานะแต่นั่นแหละครับสำหรับเพื่อนๆล่ะคิดเห็นเหมือนกับผมหรือเปล่า ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่ผมกล่าวมาหรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับก่อนจากกันไปก็ผมขอทิ้งทวนกันอีกสักนิดหนึ่งนะคือเนื่องด้วยการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องความรักคู่รักนะครับผมที่มันโดดเด่นจริงๆก็มีแต่คู่คาฟก้ากับมินะได้แหละนะ ส่วนคู่อื่นๆไม่ค่อยเห็นวี่แววสักเท่าไหร่นะครับตัวคิโครุเองดูแล้วยังไงก็คงจะไม่ได้สมหวังกับคาฟก้าอยู่แล้วนะทิ้งท้ายไว้ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆอีกคำถามหนึ่งนะครับว่านอกจากคู่คาฟก้ากับมินะแล้วเนี่ยเพื่อนๆเชียร์คู่ไหนอีกบ้างครับตามความคิดเห็นของเพื่อนๆนะก็คอมเมนต์มาเสริมเพิ่มเติมกันที่ใต้คลิปนี้ให้เรารับรู้กันหน่อยก็แล้วกันนะแล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการพูดคุยกันเรื่องความรักของคาฟก้าและมินะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ